สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อน สวัสดี YouTube สวัสดีแอปคินิมาเตอร์
ไม่
วันนี้นะครับลุงสันออกมาเป็นช่างจำเป็นนะครับ
เลือกเอาสักเครื่องเลย สามไปซ่อมภายในไง
นอกสถานที่ก็คือไม่ได้ทำคลิปอยู่ในบ้าน นี่มาทำบ้านนี่คุณแม่
สามมันมันเลือกเอา
คงจำได้ใช่ไหมครับที่ลุงสันเคยได้ถ่ายคู่กันตอนที่ทำหุ่นยนต์นี่คือคุณแม่ที่ถ่ายรูปคู่กับลุงสันจำได้ใช่ไหมครับวันนี้คุณแม่ให้ลุงสันมาทำซ่อมเครื่องซักผ้าไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอาการเครื่องซักผ้าที่คุณแม่เสียเนี่ยเป็นอะไรนะครับสวยดูสวยงามมากเลยนะครับดูกว้างนะครับบ้านนี้รู้สึกกว้างมากและสวยด้วยนะครับเป็นบ้านเหมือนบ้านทรงสเปนเลยนะครับ
พี่ดอย ป้าใหญ่สวยอ่ะ เนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูกันลุงสันจะพาไปดูนะครับที่ว่าลุงสันจะมาเป็นช่างจำเป็นในวันนี้นะครับที่ว่าจะมาซ่อมคอมไอ้ซ่อมเครื่องซักผ้านะครับพอดีพี่แล้วก็คุณแม่ให้ให้ลุงสันช่วยมาดูจริงๆลุงสันทำไม่เป็นหรอกแต่จะลองทำดูนะครับมาลองทำกันดู ตอนหลังออกมาแล้ว
เดี๋ยวพี่กดสตาร์ทให้
เดี๋ยวพี่นะ
ปลั๊กปลั๊กไฟอยู่ใช่
ใจเย็นเสียบเสียบไฟนะพี่นะ
เออเสียบนั้น
อ้าวพี่
ปิดน้ำอ่ะปิดน้ำแล้วใช่ไหม
ปิดแล้วครับพี่ อ๋อพี่ พี่หนุ่มปิด ปิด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 ครับผมรู้แล้ว
เจอแล้วนะ
มันเป็นตัวนี้ไงพี่
เจอแล้วนะ โอ้สุดยอดอ่ะกืดเดียวเจอเลย
อ๋อมันเป็นคือ อาการที่ ตัวในเนี่ยน่าจะสึก
สึก
เป็นเฟืองอยู่ด้านใน
อ่า
เป็นเฟืองอยู่ด้านในนะพี่ทีนี้
อ่า ทำไง
ถ้าเราจะถอดถังที่พี่ถอดถังพี่ถอดถอดยังไงนะ
อ่า นี่เลยจ้ะ
ถอดขึ้นอ๋อนี่ยกขึ้นอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมพี่
ลงเลย อย่ายกขึ้นแล้วเดี๋ยวถอดข้างใน
ครับอาการตอนนี้เห็นแล้วนะครับเป็นเฟืองที่อยู่ด้านด้านล่างนะครับสงสัยจะต้องถอดให้พี่เขาเอาอะไรเนี่ยไปหาซื้ออะไรมาเปลี่ยน
เอาเนี่ยถอดไหม ถอดนะ
เดี๋ยวนะพี่นะ พี่หนุ่มครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองอีกทีพี่
อีกทีนะเสียบปลั๊กก่อนนะครับ
เดี๋ยวนะพี่นะเดี๋ยวนะ ตัวนี้มันเหมือนมันเหมือนกับเซ็นเซอร์อะเวลาเราหมุนปุ๊บมันจะตีกลับหมุนปุ๊บตีกลับ
อ่าอ่า อืม โอ้สุดยอด
อ่ะพี่หนุ่มครับ
เอานะ
ครับ ครับผมพอครับพี่หนุ่มครับ ถอดแล้วยกออกทั้งนี้ได้เลยนะพี่
ใช่
ครับเดี๋ยวต้องยกออก
ใช่ช่วย
ครับ
ถอดมาล้างอยู่นะ ต้องถึงมือลุงสัน
ไม่กี่ตัวสองตัวเองเหรอครับ
อ่า จะมี
ข้างหน้ามีไหมพี่
นี่ครับมีขาม
ไม่ออก
อ่ะเราก็ยกได้ทั้งอันเลย อ่า แล้วราคาที่แล้วผมก็พิงไปนั้นนะ แล้วผมก็ค่อยๆถอดออก
ฝากฝากไว้ใช่ไหมพี่
อ่า หรือเราจะถอดสายน้ำอ่ะแล้วแต่ถอดสายน้ำก็ยกวางได้เลย
สายไฟ นี้
เหนียวดีจริง
อ๋อนี่มันจะต้องมีสาย ที่มาหามอเตอร์ด้วย เดี๋ยวลองถอดถังดูก่อนนะครับด้านล่างด้านล่างก็จะมีเฟืองอยู่สงสัยคิดว่าน่าจะเป็นเฟืองตัวนั้นแหละเพราะว่าเวลาเครื่องทำงานแล้วเฟืองจะรูดเก๊กๆเหมือนกับว่าเฟืองไม่ขบกันนะครับเดี๋ยวมาดู ว่ามันจะจะจริงอย่างที่ลุงสันบอกหรือเปล่านะครับ ถอดถังขึ้นมาดูกันก่อน นะครับว่ามันแต่ลุงสันมั่นใจเลยแหละว่ามันเป็นที่ตัวนั้นแน่ๆเลยตัวที่อยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านล่างของ มอเตอร์นะครับตัวที่ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ ฟังเสียงนะครับฟังเสียงตัวเปล่าที่ยังไม่เครื่องยังไม่ทำงาน จะได้ยินเสียงนะครับจะได้ยินเสียง ออแอดออแอดอะไรแบบนี้นะครับ
เราดูแว่นลุงสันดิโอ้โห พันแล้วพันอีก ไอสไตล์ฮะ
ครับพี่
ซ่อมแล้วซ่อมอีกแว่นไอสไตล์
ครับ น็อตเกินสองตัว
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นทำเกิน ญี่ปุ่นทำเกินครับ
อ้าวมันเกินมาได้ยังไง สงสัยอยู่ด้านในเลย รู้แล้วครับน็อตที่เกินมาสองตัวคือน็อตที่อยู่ด้านหลังถอดออกแล้วลืมนะครับ
เราใส่ไม่ครบในญี่ปุ่นก็จะฟ้องร้องเราได้นะ
ครับ
ว่าเขาผลิตมาครบคนไทยใส่ไม่ครบ
เกิดมาได้ยังไง
เออญี่ปุ่นก็จะฟ้องร้องเราได้
นี่เราจะมาทำการพลิกถังลงนะครับคว่ำคว่ำถังนอนลงเพื่อจะดูด้านล่าง
อ่ะให้พี่ช่วยไง
เดี๋ยวต้องต้องให้พี่เจ้าของช่วยแล้วนะครับ
ช่วยไงว่ามา
เดี๋ยวนอนนอนนอนอย่างนี้เลยให้พี่
มาทางนี้นะ
ครับ นี่นะพี่สายสายสายจะตึงไหมพี่ สายสายยางจะตึงไหมถ้าเรานอนลง
อ่าถอดเลย
ถอดเลยนะพี่
ปิดวาล์วเนี่ยถอดได้ มาทางนี้นะ
ครับพี่หนึ่งสอง
ทับแว่นไม่เป็นไรนะ
ได้พี่เอาแค่ตัวของเขาได้ก็พอแล้ว ทำการถอดฝานี้นะครับเพื่อที่จะดูไอ้เฟืองตัวที่มันดังที่อยู่ด้านใน สงสัยมันก็โง่นะครับไปรื้อซะเยอะแยะเลย ก็ดึงออกง่ายๆเลย
โอ้สุดยอด
เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ที่อยู่ด้านในของเครื่องซักผ้านะครับเครื่องนี้ก็คือตัวที่ดังเนี่ย นะครับพี่ๆเพื่อนสังเกตเห็นไหมครับจะมีเฟืองอยู่ด้านล่างนะครับอาการที่เป็นลุงสันคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเฟืองหมดสภาพเห็นไหมฮะเป็นร่องลงไปเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้แหละนะครับที่ลุงสันจะต้องถอดให้พี่ให้ให้พี่ท่านไปซื้อนะครับอะไหล่มาเพื่อมาทำการเปลี่ยนในภายหลังเดี๋ยวลุงสันจะต้องมาถอดเอาโมเล่โมเล่ของของตัวเนี้ยโมเล่ของของอ่าเฟืองตัวนี้นะครับออก เป็นเฟืองที่ไม่รู้ว่าจะถอดง่ายด้วยหรือเปล่านะครับจะจะถอดออกง่ายหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะครับมาดูกัน นะครับคือเจ้าตัวการสำคัญในใน การซ่อมครั้งนี้นะครับ ดูนะครับคลอนอย่างมากเลยนะครับแล้วเวลาหมุนนะฟังเสียง เห็นไหมครับ นะนี่ตัวเปล่านะครับตัวเปล่ายังดังขนาดนี้เลย นะฮะ นี่แหละที่ลุงสันบอกว่าลุงสันจะต้องถอดเอาตัวนี้ให้พี่เขาไปทำการซื้อคือไม่รู้ว่าถอดตัวโมเล่นี้หรือว่าจะต้องเอาเฟืองด้านในนี้ไปเพราะว่าตัวนี้มันจะอยู่ด้านในนะครับรวมๆกันหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับดูนะครับดูเวลาตอนที่ที่ลุงสันเขย่าเขย่านะครับโมเล่ตัวนี้ เห็นไหมฮะคอน นี่ครับอาการที่ทำให้เจ้าเครื่องซักผ้าเครื่องนี้มีเสียงดังแกรกแกรกแกรกนะครับที่ได้ยินกัน นะครับนี่ดูนะครับหมุนอีกทีนึง เห็นไหมฮะ งานนี้ต้องใช้เวลาหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้อุปกรณ์จะได้ของที่เราจะไปซื้อมาเมื่อไหร่ นะครับ
วิธีแต่แบบนี้นะครับ ก็ถามว่ายากไหมไม่น่าจะยาก ถ้าเรามี ทักษะมาแล้วนะครับที่ว่าเนี่ยจะถอดออกมายกชุดอันนี้ออกมาเลยนะครับยกเจ้าตัวนี้ออกมาทั้งหมดเลย
ถ้าอาการเป็นเป็นปกติอ่ะจะไม่มีสภาพเป็นแบบนี้หรอกแต่ลุงสันคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยมีอาการที่ไม่ปกตินะครับ <laughs> ถึงได้มีอาการเป็นแบบนี้นะครับมีลักษณะเป็นแบบนี้น่าจะเป็นบูทเรืออะไรอยู่ด้านในเนี่ยเสีย
ก็ต้องคอยดูกันนะครับแกะออกมาแล้วเนี่ยถึงจะรู้นะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร อาการเสียนี่เกิดจากอะไร
นี่ เนี่ยคลายน็อตตัวนี้ออกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า จะต้องถอดยกชุดนี้หรือเปล่า แอนออกมาแล้วครับหนึ่งหนึ่งชิ้น เดี๋ยวต้องเก็บเอาไว้เผื่อเดี๋ยวฝรั่งทำเกินอีกนะครับ เผื่อไว้ก่อน ทีนี้ตัวในเนี่ยคือปัญหาใหญ่ครับว่าจะถอดออกยังไง นะฮะ
อ๋อตัวนี้นี่เอง
เวลาคอนนะฮะคอนเนี่ยก็จะ
สาเหตุของการดัง เอ๊ะเดี๋ยวมันต้องดังอยู่แล้วมันมีต๊อกแท็กตัวนั้น
นะพี่ มันลึกลึกลงไปอย่างนี้ไง ตัวนี้เป็นพลาสติกนะพี่ตัวนี้เป็นพลาสติก
อืม
แต่ที่จะต้องเปลี่ยนผมว่าจะต้องเปลี่ยนยกชุดอย่างนี้เลยไง
อืม
เนี่ยเปลี่ยนยกชุดทั้งทั้งชุดนี้เลยเนี่ย
คอนใช่ไหม
ใช่พี่
ตัวแตกๆนี่ออกเลยไหมเนี่ยที่มือมือขวา
ได้
มันก็จะไม่ดังแล้วแค่นั้นเอง
ใช่พี่
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย
เอาอย่างนั้นใช่ไหมแต่คือคืออาการยังใช้งานได้ปกติใช่ไหมพี่แต่เพียงแต่ว่ามีเสียงดังนั่นเอง
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย แต่ เออแล้วมันมันก็ มันก็หมุนแบบ ค่อยลงอะ
ได้
นะ
ได้พี่ตอนแรกที่ถอดมานะครับถอดมา คือพี่ที่เป็นเจ้าของเนี่ยบอกว่าเออตอนเนี้ยพี่เองเขาก็ไม่ค่อยว่างนะครับเลยอยากจะให้แค่เพียงเสียงมันเงียบก่อนได้ไหมลุงสันก็บอกว่าได้พี่วิธีทำก็คือลุงสันตั้งเข็มตรงนี้ขึ้นมาให้เจ้าตัวเนี้ยไม่มาโดนกันตอนนี้หมุนไม่ดังเลยเห็นไหมฮะ แต่จริงๆแล้วถ้าอนาคตต่อไปจะต้องทำการเปลี่ยนนะครับตัวเนี้ยเพราะว่าเขาจะสึกหรอไปตามตามวันและเวลาการใช้งานของเขาลุงสันก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบกลับให้พี่เขาเหมือนเดิมให้ไม่มีเสียงแค่นั้นพอนะครับ จับกับเจ้าเจ้าเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ที่อาการที่ลุงสันเปิดดูก็คือเป็นแบบนี้แหละพี่เขาบอกนะครับว่าเอาแค่ว่าไม่ให้ได้ยินเสียงก่อนนะครับส่วน อนาคตภายภาคหน้าต่อไปจะแก้ไขยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวลุงสันจะประกอบกลับเหมือนเดิมแล้วลองมาสตาร์ทเครื่องฟังฟังกันดูว่ายังมีเสียงดังแต๊ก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 อีกไหมนะครับพอลุงสันตั้งตรงนี้ขึ้นไปแล้วแค่มาเปิดอาการให้ดูว่าเสียจากเจ้าตัวนี้นะ ปิดฝาไปละเดี๋ยวยกขึ้น มานะครับเดี๋ยวก่อนที่ประกอบฝาหลังกลับเข้าไปมาดูก่อน มาดูก่อนว่าไอ้เจ้าเครื่องซักผ้าตัวเนี้ยมันมันใช่อย่างที่ที่เราคิดหรือเปล่านะครับแล้วมันจะเงียบไหมเงียบกับการที่เรายกขึ้นมาตั้งเอาเป็นตรงๆอย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวให้
ก็มีอะไรเนี่ย
พี่เจ้าของท่านเป็นคนลองเองนะครับว่าจะมีเสียงเหมือนตอนแรกอีกไหม
เทสป่ะ
เสียงดังแกรกแกรกไม่ดังหรอกแต่มาดังตรงที่ว่าอ่าไอ้ตรง
หลวม
เฟืองของลูกโมเล่เนี่ยมันหลวม นะครับแต่ของแต่เครื่องซักผ้าเนี่ยก็ใช้งานได้เป็นปกติ
โอเค
นะครับ
โอเค เอโค เหลือเปลี่ยนโมเล่เราต้องทำไงเราต้องบอกร้านว่าไง นี่เลย
คือต้องต้องถอดต้องถอดตัวอย่างเลยพี่
เหรอ
ให้เขาดู
อ๋อ
ครับ
นึกว่าเราสามารถซื้อมาสเป
ครับไอ้เจ้าเครื่องคอมไม่ใช่เครื่องคอมตู้นะครับเครื่องซักผ้าเครื่องนี้อาการก็คือใช้งานได้เป็นปกตินะครับก็หมุนเป็นปกติเพียงแต่ว่ามีเสียงดังที่พี่เจ้าของบ้านท่านให้มาดูก็คือท่านสงสัยว่ามันดังเพราะอะไรทีนี้ อาการที่มันเกิดขึ้นก็อย่างที่ลุงสันบอกไปในเบื้องต้นนะครับตอนนี้พี่ท่านบอกว่า ใช้นี้ไปก่อนเดี๋ยว ท่านมีเวลาเพราะว่างานท่านก็เยอะนะท่านมีเวลาแล้วลุงสันค่อยถอดอะไรไปให้ท่านซื้อมาเปลี่ยนนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ลุงสันก็มาบอกอาการเบื้องต้นนะครับมาแนะนำอาการเบื้องต้นของเครื่องซักผ้านะครับเดี๋ยวนะครับเครื่องซักผ้าซัมซุง ซัมซุงรุ่นรุ่นอะไรเอ่ย รุ่น อะไรเนี่ย เนี่ยที่เขามีบอกระบุมาเนี่ยลุงสันก็ไม่รู้รุ่นอะไรนะครับก็คืออาการแบบนี้ถ้าเกิดเป็นอาการแบบนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆก็สามารถลองนะครับลองนำนำวิธีการทดสอบการเช็คของลุงสันที่เช็คให้ดูไปทำการสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แล้วลุงสันไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มาบอกนะครับวิธีการมาแบ่งปันกันนะครับไม่ได้เป็นการสอนเพราะลุงสันไม่สามารถสอนใครได้มือยังไม่ถึงนะครับเพียงแต่ว่าเรามา ประเมินอาการเบื้องต้นกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆก็นำเอาอาการแบบนี้ไปทดลองดูกันได้และแกะเอาไปซ่อมกันเองได้โดยที่เรายังไม่ต้องยกหรือยังไม่ต้องเรียกช่างนะครับให้ช่างมาดูนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับถ้าเกิดแกะเอาไปซ่อมแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเราอาจจะเสียแค่เพียงอุปกรณ์ค่าแรงก็ไม่เสียนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แล้วลุงสันก็ต้องขอจากลากันไปนะครับพบและเจอเจอกับลุงสันทำไปตามปะสาได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีนะครับ พบและเจอเจอกับลุงสันนะครับฝากจากขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันมาโดยตลอดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้กับลุงสันด้วยนะครับ สวัสดีครับ